สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลไทยอย่างมากเลยนะครับ หลังจบการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ซึ่งก็ทีมชาติไทยเราเนี่ยก็เสมอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ทำให้ทีมชาติไทยสร้างสถิตินะฮะ ไม่เสียประตูตลอดรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ โดยไทยเราก็เก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด ห้า แต้มนะครับ ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์นะครับ ในฐานะรองแชมป์กลุ่ม เอฟ นะครับ โดยก่อนการแข่งขันนะครับ ทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกนะครับ โดยพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียที่อยู่อันดับ ห้าสิบหก ของโลกนะฮะ และเป็นแชมป์รายการนี้มาแล้วหลายสมัยด้วยกันนะครับมาซาทาดะ อิชิอินะครับกุนซือของฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะก็ออกมาชื่นชมนะครับว่าคุณภาพของนักเตะทีมชาติไทยที่ทำให้ตัวเขาพร้อมที่จะให้โอกาสอย่างที่เห็นกันในเกมนัดล่าสุดนะครับโดยอิชิอิบอกว่าเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้กล้าตัดสินใจเปลี่ยนตัวจริงทั้ง สิบเอ็ด คนจาก สอง เกมแรกนะฮะก็เป็นเพราะตลอดช่วงเวลาที่เราซ้อมด้วยกันมาเกือบหนึ่งเดือนผมได้เห็นคุณภาพของนักฟุตบอลแต่ละคนนะครับทำให้ตัวผมนั้นมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะครับสำหรับการวางแผนการต่างๆนะฮะเราก็ไม่ได้มองแค่การทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่เราได้มองไปถึงโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับทั้งสี่นัดที่เหลือของเราอีกด้วยซึ่งเราก็ต้องมองแผนการเตรียมทีมระยะยาวนะครับเพื่อให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการแข่งขันในเกมต่อๆไปนะครับขณะที่เกมรอบต่อไปนะครับในการพบกับอุซเบกิสถานนะครับทางอิชิอิบอกว่าก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะฮะเพราะเราต้องมองเกมต่อเกมนะครับและหลังจากนี้ก็จะทำการบ้านอย่างหนักนะครับเพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมที่จะพบกับอุซเบกิสถานในนัดต่อไปนะครับส่วนสรานนท์อนุอินทร์นะครับผู้รักษาประตูจอมเซฟทีมชาติไทยคนใหม่นะครับก็ได้ออกมาขอบคุณนะครับทุกคนที่ช่วยเหลือในตัวเขานะครับจนสามารถสร้างผลงานนะครับเก็บคลีนชีทได้นะครับในการลงสนามเฝ้าเสาให้ทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ถูกเรียกตัวเข้ามาติดทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะก็ดีใจครับทุกคนช่วยกันเล่นได้ดีส่วนตัวก็พยายามมีสมาธินะครับในการเล่นซึ่งเราก็ support กันจนเราได้คะแนนและเป็นเกมแรกของผมกับทีมชาติไทยนะครับก็ดีใจครับตอนนี้ทุกคนก็มั่นใจนะครับและ support กันนะครับซึ่งก็จะพยายามทำหน้าที่เพื่อคนไทยนะครับก็พยายามจะเอาชนะมาครองให้ได้นะครับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยจะลงทำการแข่งขันนะครับในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับที่อัลยาโนฟสเตเดียมในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ ที สปอร์ต เจ็ด นะครับวันนี้ฟุตบอลไทยสายดีขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อนะครับในเอเชียนคัพให้ทราบผลงานที่ดีนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายดีสวัสดีครับ